ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงครึ่งหลังของรายการร้อยสาระนะคะ ช่วงนี้ยังพูดคุยกันต่อค่ะ กับคุณนิตยาพรสุวรรณชิน ผู้ประสานงานเครือข่ายผู้เดือดร้อนจากน้ำมันแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะค่ะ พูดกันต่อนะคะ ถึงเรื่องของพลังงานค่ะ เชิญค่ะ คุณป้านิตยาพรคะ
ทีนี้มันจะมีแถมอันนึ่ง เรื่องก๋านแบ่งปันผลผลิต ถ้าหื้อแบ่งปันผลผลิตเนี่ย ตางฝ่ายกระทรวงพลังงานเปิ้นก็บอกว่าเปิ้นจะหื้อเลย อะหยังก็ คือผู้ตี้มาสัมปทานเนี่ย จะได้แบบไหนก็จ้าง คือตัดค่าใช้จ่าย 50% ไปเลย ของผลผลิตทั้งหมด ป้าบอกว่า ฮะ เป๋นไปได้อย่างไร จะหื้อเปิ้นตัดสินว่า 50% เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเฮาบ่ฮู้ของที่จริง อันนี้ต้องเอาเรื่องของจริงมาดูสิ ค่าใช้จ่ายที่เป็นจริง และที่ยอมรับได้ บ่ใจ้เปิ้นเอาสะเปะสะปะไปหมดเลย เฮาต้องเป๋นผู้ตรวจสอบเอง เมื่อเฮาเป๋นเจ้าของ ป้าหมู่เฮาบอกว่าภาคประชาชนบ่เอาตวยเจ้า บ่หื้อเลย 50% นี้เป๋นไปบ่ได้ ต้องเอาของค่าใช้จ่ายที่แท้จริงมาหัก และบางอย่างตี้เฮาบ่ยอมหื้อ เช่นว่า ค่าใช้จ่ายสำนักงานที่อยู่นอกประเทศ อยู่ประเทศไหนก็บ่ฮู้ ป้าบอกว่าอยู่นอกประเทศได้อย่างไร ในเมื่อก๋านขุดเจาะอยู่ในประเทศไทย ต้องเอาสำนักงานที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น เป๋นค่าใช้จ่ายจะหักตรงนี้ก็หักได้
ค่ะ
อันรับรองพิเศษก็บ่หื้อตวย รับรองตี้ไหนก็บ่ฮู้ เป๋นเงินเต้าใดก็บ่ฮู้ของ อันนี้เป๋นไปบ่ได้ อันนี้บ่ใจ้ภาคประชาชนเอาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แหมอันนึ่งก็คือเรื่องก๋านจัดกองทุนนะ ก๋านเรื่องจัดด้านกองทุนปิโตรเลียม
ค่ะ
กองทุนปิโตรเลียมนะ ตี้จริงเลยนะ หลายหลายรัฐบาลผ่านมา เปิ้นฮ้องว่ากองทุนปิโตรเลียมเนี่ย หรือพลังงานนี่นะ ตี้จริงเปิ้นจะดี เปิ้นแป๋งมาจะดี อาจจะบ่มีคนฮู้ว่ากองทุนเนี่ยเอามาเยียะหยัง
ค่ะ
แต่จะเล่าหื้อฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาจะอิงราคาของต่างประเทศ ต่างชาติ สมมุติว่าเดือนนี้น้ำมันต่างชาติ 50 บาร์เรล 50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ค่ะ
แต่แหมเดือนนึ่ง 70 80 90 กองทุนน้ำมันนี่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะหื้อบาลานซ์กับ สมมุติว่าน้ำมัน ก๋านขึ้นลงของน้ำมันแต่ละเดือนเนี่ย
ค่ะ
5 เดือนก็อาจจะเอา 6 เดือนรวมกั๋นก็ได้ เอามาหักถัวเฉลี่ยกั๋น กองทุนน้ำมันเนี่ยเพื่อเอามาจ้วยว่าบ่หื้อประชาชนบ่ต้องจ่ายน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาจ๋นบางคนก็เมาหัวหมด และเอามาช่วยภาคประชาชน อันนี้เป๋นก๋านจ้วยตี้แท้จริง
ค่ะ
แต่รัฐบาลหลังๆ เนี่ยเกิดเปลี่ยนแปลงขึ้นมา มีก๋านเอากองทุนน้ำมันเนี่ย ซึ่งเก็บจากคนที่ใช้น้ำมันทั้งหลาย
ค่ะ
แต่แทนที่จะเอามาใจ๊เหมือนสมัยก่อน เกิดมีก๋านสร้างกฎหมาย ตั้งกฎหมายขึ้นมาใหม่ว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยเป๋นสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรีตี้จะหื้อเอาไปใจ๊หยังก็ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้กองทุนน้ำมันเนี่ย ป้าจะเล่าฟังว่า ประชาชนทุกคนที่ใช้น้ำมัน 1 ลิตรเนี่ย เขาจ่ายเกินไปเท่าใด กองทุนน้ำมันอย่างเช่นว่า 95 เปิ้นเก็บเฮาไปลิตรละ 7 บาทกว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติสมัยก่อนตี้เปิ้นเอาไปจ้วยเฮาเนี่ย โอเค ใจ๊ได้ แต่บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นเก็บไป 7 บาทกว่า แล้วในบิลใบก้าน้ำมัน 1 ลิตรเนี่ยมันมีของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายตี้เฮาผิดของผิดปกติ นึ่งก็คือกองทุนแล้วนะ 7 บาทป๋าย
ค่ะ
สอง เรื่องภาษี แวตเนาะ ภาษีแวตเนี่ย ปกติก๋านค้าขายเนี่ย เปิ้นเก็บแวตอยู่ครั้งเดียวนะ แต่น้ำมันเก็บสามครั้ง ป้าก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นเอาไปไหน อันนี้มันเป๋นกฎตี้เปิ้นออกมา เฮาบ่สามารถตี้จะไปนี้ได้ แต่มาหันแล้วเฮาฮู้บอกว่า ทุกวันนี้เนี่ย กองทุนน้ำมันรัฐบาลเก็บไปเนี่ย 7 บาท แวตแถมเกือบ 3 บาท รวมสมมุติ 10 บาท เปิ้นเก็บจากคนไทยตี้ใช้น้ำมัน 1 ลิตรเกินไป 10 บาท ตรงเนี้ยถ้าเอามาคืนคนไทย คนไทยเฮาจะได้ใจ๊ บ่าเดี่ยวนี้สมมุติว่าแก๊สโซฮอล์ 25 ถ้ามาคืนเฮา หรือ 30 ก็ได้ เอาคืนเฮา 10 บาทตี้เฮาจ่ายไปทุกวันนี้ โดยตี้เฮาบ่ได้ใจ๊เลยนะ เฮาจะใจ๊น้ำมันไปถูกเหลือ 20 บาทนะ เต้าอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งเอาน้ำมันจากประเทศไทยไปขาย เปิ้นขาย 20 บาท แต่เฮาขาย 30 บาท ดูละ อันเนี้ยความบ่เป๋นธรรมเกิดขึ้น
ค่ะ
กองทุนน้ำมันเนี่ยใจ๊ได้อยู่ แต่ต้องเปลี่ยนรูปลักษณะ อ๋อ กองทุนน้ำมันปัจจุบันเนี่ยตี้รัฐบาลทำหามา เปิ้นเอาไปใจ๊หยังหมดก็จะเอาไปใจ๊จ้วยบริษัทปิโตรเคมี
ค่ะ
ปิโตรเคมีซึ่งป้าก็บอกว่าเป๋นของ ปตท. ปิโตรเคมีเนี่ยเป๋นบริษัทตี้ใจ๊ LPG นักที่สุดในประเทศ และก็คงจะนักขึ้น เพราะเปิ้นจะมี เมื่อเปิ้นมีบริษัทลูกนักขึ้นนักขึ้น เปิ้นก็จะใจ๊นักขึ้น แล้ว LPG ในเมื่อเนี่ยใจ๊ LPG ปิโตรเคมีใจ๊ LPG นักที่สุด ก็ต้องเกิดมีก๋านนำเข้าขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ แล้วภาคประชาชน แล้วก็อุตสาหกรรมปกติกับยานยนต์พอใจ๊เป๋นเลอะ แต่มาปิโตรเคมีเอาไปใจ๊ เกิดบ่ปอใจ๊ขึ้นมาก็ต้องนำเข้า นำเข้าเนี่ยตกลิตรละ 30 กว่าบาท
ค่ะ
โลตี้ 30 กว่าบาทอะไรนะ ทีนี้พอจ่ายเกิน ปิโตรเคมีก็บ่ยอมจ่าย ก็จะจ่ายถูก เพราะว่า LPG ปตท. เป๋นคนตี้ผูกขาดหมดเป๋นของของเขา
ค่ะ
พอออกกฎหมายขึ้นมาบอกว่า ถ้าขุดขึ้นมาเต้าใดหื้อ LPG หื้ออัน หื้ออุตสาหกรรมปิโตรเคมีใช้ก่อน ในราคาถูก ซึ่ง 10 กว่าบาท แต่ปัจจุบันนี้ภาคครัวเรือนใจ๊ราคากว่าบาทเกือบ 30 แล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะขึ้นไปจนถึง 30 กว่าบาท เฮาก็ว่าความเป็นธรรมตรงนี้บ่มี แล้วก็คือยกเลิกโตย บ่ควรจะเป๋นอย่างนั้น ทีนี้กองทุนน้ำมันเอาต้องทำยังไง กองทุนน้ำมันนี่ต้องไปเก็บจากผลกำไรที่เราได้จากการค้าน้ำมัน ของสมมติเป็นของรัฐ 100% แล้วบริษัทตักได้กำไรเท่าใด เอากองทุนเอาน้ำมันออกมากี่เปอร์เซ็นต์ กองทุนน้ำมันเนี่ยมาตั้งอะไร ตั้งเป็นสวัสดิการให้ประชาชนทั้งประเทศ
ค่ะ
เหมือนกับบรูไน การศึกษา ที่อยู่อาศัย คนแก่คนเฒ่า สุขภาพทุกอย่าง เงินตรงนี้เนี่ย มันเป็นผลที่ได้กำไรจากทรัพยากรธรรมชาติในประเทศของเขา ก็ต้องเอามาหื้อคนไทยได้ใจ๊ ก็บ่ได้ไปหื้อคนอื่นใจ๊นะเจ้า อันนี้คือภาคประชาชนต้องการอย่างนี้ และประเทศเฮาจะได้อยู่ดีกินดี เพราะว่าการศึกษา เพราะว่าอาจจะมีบ้านอยู่ เปิ้นสร้างบ้านหื้อได้อย่างบรูไน เพราะประเทศไทยมีปิโตรเลียมนักกว่าบรูไน
อืม
มากมายมหาศาลเลยนะจ๊ะ ของเปิ้นยัง อันกษัตริย์บรูไนเปิ้นยังนั่งบัลลังก์เป๋นทองคำด้วยซ้ำ เกยมีคนอู้ขึ้นมาว่า ถ้าประเทศไทยบ่มีคอร์รัปชัน ทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทยทั้งหมด ประเทศไทยที่ชื่อว่าสุวรรณภูมิ เปิ้นฮู้ว่าประเทศไทยเฮาเนี่ยมีตังปื๊นเนี่ยมีนักทรัพยากรนักขนาดไหน ถ้าบ่มีใครโกงกิ๋น ถนนประเทศไทยลาดด้วยทองคำ อันนี้เรื่องกองทุนปิโตรเลียมผ่านไปแล้วนะเจ้า
ค่ะ
มีสองอันก็คือเรื่องกฎหมาย กรณีที่มีการทะเลาะวิวาทระหว่างเจ้าของประเทศก็คือประเทศไทยหรือกระทรวงพลังงานตอนนี้กับผู้ที่ได้รับสัมปทานส่วนใหญ่ก็เป็นคนนอกประเทศ
ค่ะ
แต่ ปตท. นี่เป็นของไทยเนาะ ถ้าทะเลาะกั๋นเนี่ย ก็จะบอกงงว่าเปิ้นออกกฎหมายว่าต้องไปขึ้นศาลโลก หรือให้อนุญาโตตุลาการเป็นผู้ตัดสิน ก็บอกว่า เอ๊ะ ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยเป็นของไทย ทุกอย่างอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
เมื่อเกิดการทะเลาะวิวาทหรืออย่างขึ้นมา เนี่ยต้องไปขึ้นศาลต่างประเทศ
ค่ะ
บ่ถูกต้องอย่างยิ่ง ประเทศไทยเฮาบ่มีศักดิ์ศรีจ้ะ ป้าเลยบอกว่าคนไทยประเทศไทย มีศักดิ์ศรี มีความภูมิใจในความเป็นไทยของคนไทย
ค่ะ
มาโดยตลอด เพราะว่าบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์ของเฮานั้นทุกพระองค์ ตี้เปิ้นมีหื้อต่อคนไทย
ค่ะ
และประเทศไทย คดีอะหยังทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคนไทยและประเทศไทย หรือทรัพยากรประเทศไทย ต้องขึ้นศาลยุติธรรมไทยเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ต่างชาติห้ามมายุ่งเกี่ยว อันนี้ของป้าเอง แล้วก็เป็นของคนอีกหลายๆ คนที่เห็นภาคประชาชน
ค่ะ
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 โอเค มีอะไรต่ออีกเนาะ มันก็นักเหมือนกั๋นนะ ที่จริงน้อยนิดเลยก็แล้วกั๋น แต่ทีนี้ก็
ค่ะ
โอเค ค่ะ ป้าก็จะสรุปเนาะ อันนี้คือส่วนใหญ่ๆ
ค่ะ
ถ้าน้องทุกคนเนี่ย หรือที่เขาได้ฟังป้าเรื่องพลังงานเนี่ย แล้วก็ได้ฟังเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ จบลงด้วยก๋านตี้ว่าท่านนายกเปิ้นยอมรับฟัง
ค่ะ ชะลอ
ก็เรียกร้อง อันนี้คือที่จริงก็เป๋นกลุ่มเดียวกับหมู่เฮาเนี่ยออกมาทางด้านนี้ เพราะมันเกี่ยวข้อง บอกว่าพลังงานอย่างทั้งหลายเนี่ยเกี่ยวข้องกั๋นหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ แล้ว ก็ถามว่ากฎหมายพลังงานเนี่ยที่จริงสำคัญมากเท่าๆ กับรัฐธรรมนูญเลยเพราะว่าวันนั้นนะป้าไปฮับนายกเนาะ
ค่ะ
เปิ้นห้ามยกป้ายเนาะ
ค่ะ
เปิ้นห้ามยกป้าย แต่ป้าก็ไปยกนะ แต่ป้าบ่ได้เขียนป้ายไป ป้าไปเขียนไปป้ายผ้าม้วนๆๆ ไป เปิ้นมาป้าก็ยก คือคนอื่นยก
อืม
ป้าสนับสนุนเปิ้นว่าหื้อนายกอยู่ต่อเมินๆ
ค่ะ
แต่ว่าท่านต้องปฏิรูปพลังงานเป็นอันดับแรก นะ อยู่เต๊อะเมินๆ
ค่ะ
ปฏิรูปในทุกมิติก่อน โดยเฉพาะพลังงาน ป้าก็บอกว่าพลังงานเป็นปัจจัยที่สำคัญมากของทุกชีวิต เศรษฐกิจจะพลิกฟื้นคืนดีขึ้นทันใด หากนายกปฏิรูปพลังงานเป็นอันดับแรก
ค่ะ
แล้วแหมอันก็คือป้าย ทหารไล่ตวยบ้าง แต่ป้าก็คือ ป้าคือเขาบอกว่าทหารต้องเป๋นตั๋วแทนของประชาชน
ค่ะ
บ่ใจ้ข้าราชการหรือนายทุน
ค่ะ
แล้วอีกอันนึ่งมีคนขึ้นอู้ออกมาบอกว่า ตี้เฮาออกมานะ เฮาก็บอกครับว่าประชาชน ท่านประชาชนว่าเฮาบ่ค่อยไว้ใจ๋ข้าราชการเต้าใด จริงอยู่ ข้าราชการบางคนน่ะมีอำนาจสูง ดุลยพินิจสูงสุดตี้จะสามารถตัดสินเรื่องทรัพยากร ซึ่งเป๋นของคนไทยทั้งหมด มันบ่ใจ้ เฮาบ่ไว้ใจ๋เขาอย่างอั้นเจ้า มันต้องเป๋นคณะบุคคลหรือคณะอย่างมาทำตอน ก็มีคนอู้บอกว่า ถ้าประชาชนบ่ไว้ใจ๋ข้าราชการ ข้าราชการก็มีสิทธิ์ตี้จะบ่ไว้ใจ๋ประชาชนตวย ป้าตอบไปเลย ป้าบอกว่าประชาชนสามารถตี้จะไว้ใจ๋ข้าราชการ เพราะว่าท่านกินเงินเดือนภาษีของประชาชนนะเจ้า ท่านเป๋นลูกจ้างประชาชน แต่ถ้าท่านบ่ไว้ใจ๋ประชาชนในประเทศนี้ ก็ขอให้ท่านออกไปได้เลย ไปอยู่ประเทศจีน อันนี้บ่ฮู้นะ ป้าก็เลยอู้บอกว่า อันนี้เรื่องจริงนะเจ้า ทีนี้ ค่ะ เฮาก็มามีความ โอ้โห ความตี้เฮาเนี่ย บอกว่าต๋ามซื่อเลยว่า โอ้ จิตใจ๋นี่บ่ค่อยสบายเลยว่าเฮาทำเรื่องถ่านหินเนี่ยทำมา 3 ปี๋ป๋าย แต่เรื่องพลังงานเนี่ยป้าทำมา 6 ปี๋แล้ว
ค่ะ
บ่มีอะหยังคืบหน้าหื้อเฮาเห็นเลย
ค่ะ
แต่ก๋านตัดสินใจ๋ของนายก ป้าบอกว่าอย่างน้อยป้ามีความหวัง เพราะว่า ก็เลยบ่ได้อู้ฟังอย่างนึ่งเนาะ วันนั้นตี้ป้าไปฮับนายกนะ
ค่ะ
โอ้โห คนนี่เบียดเสียดกั๋น ยัดเยียดกั๋น ป้าเจ๋นประจ๋ำแบนตั้งแต่ป้าก็ยืนอยู่ฮะ เอาดอกหื้อเปิ้น แต่ป้าเขียนจดหมายน้อยไว้ในมือป้า ถ้าป้าบ่ฮู้ว่าเหตุก๋ารณ์มันจะเป๋นจะใดเนาะ
ค่ะ
ป้าเปิ้นจะได้มีโอกาสได้ฟังเฮาอู้ก่อน ในเมื่อบ่มีใผโอกาสได้อู้ ป้าก็ยัดใส่มือเปิ้น หลังจากตี้เปิ้น ป้าตี้ช่อดอกไม้เปิ้นเสร็จ
ค่ะ
ป้าก็ยัดใส่มือเปิ้น
ค่ะ
ป้าอู้เรื่องพลังงานหมู่นี้เลย และบ่ใจ้พลังงานอย่างเดียวนะเจ้า เรื่องทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย บ่าเดี่ยวนี้ถ้าน้องฮู้ ป้าเกยเล่าเรื่องเหมืองทอง เหมืองทองเนี่ยมีหลายตี้ในประเทศไทยตี้หื้อสัมปทานไปแล้ว
ค่ะ
แต่บ่ว่าสัมปทานอย่างก็จ้างเต๊อะในประเทศไทยเนี่ย มีกฎหมายแต่ไม่เคยใช้ ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม ความเสียหาย ความชิบหายที่ทิ้งไว้กับผืนแผ่นดินไทย กับคนไทยที่อยู่มาในบริเวณนั้น บ่เกยมีใผมาเยียวยาเลย
ค่ะ
อันเนี้ยกฎหมายมี แต่ทำไมบ่ทำให้เป๋นรูปธรรม ตรงเนี้ยนะสำคัญเลย แต่ตี้ป้าก็ลืมพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมนี่สำคัญ อันนี้จะเป๋นกฎหมายตี้เฮาขอเลย สิทธิชุมชนต้องไปช่วย ประชาชนจะต้องเป็นผู้ที่ เจ้าของประเทศ เจ้าของทรัพยากร จะเป็นผู้ที่สามารถตัดสินใจว่า เฮาจะหื้อใผมาทำอะไรในพื้นแผ่นดินไทย และในพื้นที่ชุมชนของเฮาก่อน
ค่ะ
แต่ว่ารัฐบาลต้องมีหน้าที่ คือความฮู้เฮาทุกด้าน สิ่งที่ดี สิ่งที่บ่ดี และสิ่งที่จะกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือทุกอย่าง คือความฮู้เฮาเรื่องนี้ก่อน แล้วการตัดสินใจเป็นของคนในชุมชนเจ้า
ค่ะ
บ่ใจ้รัฐบาล หรือคนที่นั่งอยู่ในหอคอยที่ในกรุงเทพฯ กั๋นเนาะ ต้องหื้อเป๋นของประชาชนถ้าใผจะมาฮู้ดีเท่ากับประชาชน
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมที่ถูกทิ้งที่เสียหายเนี่ย ใผฮับ ประชาชนรอบข้าง เปิ้นอ้าปากบ่ได้ คน ประชาชนคนไทยน่ะ ชีวิตคนน่ะบ่หันค่าเลยจ้ะ
ค่ะ
ก็หันค่าเงินแก่มันก็ได้แค่นั้นเอง โอเค
ค่ะ
นี่ก็อู้ต่อเรื่องถ่านหิน ถ่านหินเนี่ยป้าก็เห็นตวย ป้าก็ไปตวยเปิ้นเหมือนกั๋นนะเนาะ ตอนตี้ไปได้ก็ไป เขาอู้ถึงว่าถ่านหินสะอาด
ค่ะ
เปิ้นบ่บอกความจริงเฮาเลยนะ เปิ้นบ่ฮู้กะ ตี้เฮาผ่านมาเนี่ย คนเจียงใหม่ คนลำปาง ถ่านหินโรงไฟฟ้าแม่เมาะได้ถ่านหินมา 20 ปี๋แล้ว บ่เกยเยียวยาสำเร็จเลย บ่เกยมีข้อยุติ คนก็ต๋ายไปตึงวันตึงวัน อันเนี้ยตรงเนี้ยแหละ กฎหมายนี้สำคัญที่สุด ถ้าจะหื้อใผมาทำอะหยังบ้านเฮาเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีกฎหมายสิ่งแวดล้อม ต้องมีก๋านเยียวยา ต้องมีก๋านห้ามบ่หื้อเขาใจ๊อะหยัง อู้เถิงเหมืองทองเนี่ย ต่างชาติเปิ้นบ่หื้อเป๋นเหมืองเปิดนะ
ค่ะ
ต่างชาติเปิ้นหื้อเป๋นเหมืองปิด มันเถิงบ่กระทบสิ่งหรือผู้คนตังนอกรอบข้างของบริเวณตี้เขาขุด
ค่ะ
เหมืองทอง แต่ประเทศไทยบ่มี ก็เป๋นเหมืองเปิด ทุกวันนี้คนต๋าย แล้วเดี๋ยวนี้ก่ำลังเจอว่าเหมืองทองเนี่ยนะ หลุมทองของประเทศไทยมีอีก 300 แห่ง ก่ำลังจะหื้อสัมปทานไป
ค่ะ
แต่มีคนฮู้ก่อ น้อยมาก รัฐบาลเนี่ยบ่หื้อประชาชนฮู้
ค่ะ
คนในหมู่บ้านนี้เขาถึงพยายามที่เขาออกมาใช้สิทธิ์ในเรื่องนี้ตวย แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีคนของกลุ่มนึ่งตี้ออกเข้ามาในหมู่บ้าน ค่ะ เอาเงินเอาของไปหื้อแจกเพื่อปิดปากชาวบ้านเนี่ย ซึ่งต๋อนนี้ประเด็นนี้ป้าถือว่าประชาชนชาวบ้านตื่นรู้ขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
เนี่ย โรงไฟฟ้าถ่านหินตี้กระบี่เป็นตัวอย่างเลย
ค่ะ
ก็คงจะไปตี้อื่นๆ ตวย
ค่ะ
และป้าก็หวังว่านายกรัฐมนตรีจะฟังหมู่เฮาตี้ได้พยายามเรื่องพลังงาน
ค่ะ
เรื่องพลังงานปิโตรเลียมเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าของเรื่องถ่านหินด้วยซ้ำ ในเมื่อท่านยังยอมรับฟังเรื่องของถ่านหิน ก็ขอท่านได้มาฟังหมู่เฮานะเต๊อะ เอากรรมการมานั่งตรวจสอบ เอามาดู ป้าบอกว่าถ้าท่านจะปฏิรูปพลังงาน ท่านต้องปฏิรูปข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงพลังงานด้วย
ค่ะ
ถ้าคนหมู่นี้เนี่ยทำความเดือดร้อนให้เฮาเยอะเลยนะ ท่านต้องรู้ด้วยตัวเอง แต่ของแล้วจะต้องมาอ่าน
ค่ะ
ดีใจก็ต๋ายเลยว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายของเฮาว่า พลังงานของเฮาคงจะได้รับการพิจารณาจาก
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีของเราตัวเองนะ
ค่ะ
ป้าก็ฝากไว้ว่าประชาชนทุกคนเนี่ยนะ ป้าบอกว่าตี้อู้มาเนี่ย ตี้จริงป้าก็อยากเล่า ป้าดีใจตี้ FM100 ยังมีโอกาส
ค่ะ
หมู่เฮาเนี่ยได้มาเล่าเรื่องหื้อประชาชนตี้บ่ค่อยฮู้กั๋นเต้าใด
ค่ะ
หรือบางคนฮู้แต่เพิกเฉย เป๋นหน้าตี้ของประชาชนคนไทยนะเจ้า ถ้าเฮาฮักประเทศเฮา แล้วก็เฮาเป๋นคนไทย
ค่ะ
ก็ต้องมาจ้วยกั๋นเจ้า คนตี้บ่เยียะหื้อประเทศไทยถือว่าไม่ใช่คนไทย ต้องถามเปิ้นว่าคุณใช่คนไทยหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าบ่ฮู้อะหยังนักเต้าใดนะ หน่วยงาน ป้าถึงแม้บ่ใจ้นักวิชาการ แต่เราติดตามเรื่องนี้มาเยอะ ก็ยินดีตี้จะไปอู้หรือไปเล่าเรื่องหื้อฟัง หรือเอาข้อมูลต่างๆ มาขยายต่อได้ในปัญหาตี้ว่าทุกคนอาจจะมีปัญหาว่า อยากจะถามข้อนี้ข้องใจข้อนี้นะ ป้าตอบบ่ได้ ป้าก็จะไปตามหานักวิชาการมาตอบหื้อ
ค่ะ
อันนี้ขอฝากไว้ตวยเจ้า ใคร
ค่ะ
มีปัญหาหรือมีหยังเนี่ยอยากจะถาม หรือยังไงก็ผ่านตาง FM 100 นะ คุณน้องเข้ามาได้เลย บริษัทถ้ามีข่าวเคลื่อนไหวอย่างต่อไป ตอนนี้เรากำลังรออย่างจดจ่อว่า
ค่ะ
เราจะได้ทราบจากนายกอย่างไรท่าน
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องปาริสา แล้วก็ FM 100 ของ มช. ตี้โอกาสหมู่เฮาเนี่ย ป้าได้มาอู้และมาขยายความตรงนี้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ตลอดไปตลอดไปเลย ถ้ามีอย่างอื่นอยากหื้ออู้ ป้าก็ถือว่าป้าทำงานเพื่อภาคประชาชน มีเรื่องอย่างอื่นป้าก็อู้ได้
ค่ะ
ถ้าเขาสนใจ ป้าก็สนใจก็เอาไปศึกษามาต่ออยู่ดีอะ
ได้ค่ะ
เพราะมีคนอื่นก็รู้ต่อนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆ เจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณป้า ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอเค ได้จ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆ จ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ